เพลงไทยก็มีเนาะ Hello Mama อย่างเงี้ย
นะอร่อยมาก
ผมว่าไวๆอร่อยกว่ามาม่าไปไวๆแบบ ต้นตำรับอะ
อ๋อ
ที่มันเป็นเด็ก
original เด็ก
ที่เด็กทำมาม่าให้เราดูหลังซองอะ
ถือขวดซีอิ๊ว <chuckles>
อันนั้นน่ะอร่อย
มันต้องเป็นเด็กถือขวดไม่ใช่เหรอ
เด็กถือ
เด็กถือถือขวดตัวกลมๆอ้วน
นั่นมันซีอิ๊วขาวไอ้เหี้ย
เด็กสมบูรณ์
ๆอ้าวเหรอโอ้ โอ้พลาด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 
แต่เด็กสมบูรณ์
ด้วย
เฮ้ย
ตรงนี้ก่อนฟ้า
ไม่ได้จะพาดพิงใคร
นินจาเจอแล้ว
โอ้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 
ตัวอะไรข้างล่างนั้นน่ะ
โดดไปไหนเชี่ย
Aw, what a sweetheart.
จะลงไปลงไปแล้วบอสลงมาต้องตาม ข้างหลังมาตามตัวหนึ่ง
I hope this is good for you too. Oh, was that too much for you?
เปอร์เซ็นต์หน่อย
Good for you too.
ตาย
มีอีกไม่ใช่เหรอ
อืมไปไหนไปไหน
Awaits those who stand against the Empire.
มึงกูอ้วกออกมาเป็นเอือ
ฮะ
ไม่มีน้ำแต่มันเป็นเหมือนแบบเป็นก้อนๆอ่ะ
ก้อนดำ
เออ เฮียแล้วแบบคือกูหลับไปแล้วใช่ป่ะแล้วกูตื่นอ้วกไม่รู้ตัวแล้วกูภาพจะอะไรจำอะไรไม่ได้เลย
I hope this is good for you too.
ๆลาด
I am under siege!
Don't let your daughter die!
คิดถึงการเล่นเกมกับเพื่อนๆจัง
ทำเหี้ย
คืนนี้
Better.
ไม่ได้ด่าพี่นะไม่ได้ด่าพี่นะ
เอ่อ เมื่อวานเมื่อวานที่พี่เลื้อนใส่อ่ะมันน่ารำคาญปะกล้องพี่อยากได้ feedback
ไม่นะไม่
แฟกอีก
ไม่
Know that you have made a powerful ally.
ไม่น่ารำคาญ คือ
ปั่นวะไม่อยู่นานปะวะ
มันก็ตลกอะพี่รู้ว่าแบบ อยู่หน้าหน้าจอหน้าล็อบบี้อะแบบ
กลับล่างแล้วกลับล่างแล้วกลับล่างแล้ว
หลายนาทีอะ
ขึ้นไปข้างบน
เพราะว่าเถียงกับกูอยู่นะ
ไม่เพราะว่าขำอะ
เรียบร้อย
An honor at least.
ขำแบบ
พอกูไปแล้วก็ยังขำกันอยู่อะนะ
ใช่
ใช่ ทั้งขำทั้งงง ว่าเพื่อนกูเป็นไรวะ
แบบ
เฮ้ยกูกูต้องเชี่ยไม่อยู่เหรอวะ
มาแล้ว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 
โคตรเกรงกลัวว่าพี่แบบทำตัวแปลก
เต็มไฟแล้วก็ตอดตอดไปเรื่อยๆตอดตอดไป
ไอ้ที่สุดท้ายต้องเอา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 
ๆต้องเอาใช่
รอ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 เอานึงอย่าเพิ่งเข้าสุดตัวแล้วกันน่ะ
ได้ได้
แต่อยากให้มันชุบอย่างเงี้ย
The action's over here. For you too. I could a girl get some help here?
จบหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ อยู่นี่ โอเคสวย ระวัง เบนเบนเบนไอ้เหี้ย
โอ้โห
ข้างหลังข้างหลังอยู่นี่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 
พี่นิก
ออกไปออกไปออกไป
โอเค
ครับ
โอ้ชิต
เฮ้ยเบน
โอ้ยเชี่ย
โอ้ยเบนไอ้เหี้ย
หืม
ไม่ไหวว่ะเบนเนี่ยไอ้สัส
เบ่งเบน
โหพี่
สองสองสอง
โดนโดนเบนแล้วโดนไล่อ่ะ
สองหนึ่งว่ะเออ
ที่มันไล่ให้เราหนีไม่ไปหาวิ่งต้องวิ่งเข้าหามันใช่ปะ
ไม่ใช่พี่คือสู้เมื่อกี้คือไฟท์ในเบนเลยอะ
ใช่ไม่ใช่ที่มัน วงแดงอ่ะวงแดงอ่ะต้องสู้ในเบนอ่ะ
เมื่อกี้สู้ในเบนแล้วแม่งแบบ ผมกับพี่บอสโดนเบนไปคนละสองรอบอ่ะ
เมื่อกี้กู cancel ท่าไม่ทันด้วย ไม่เสียดายนิดเดียวเอง
อืม แต่สวยแล้วครับ
แล้วกล้องมือซุกซนได้ปะเนี่ย
คือ ตายแน่
ตีกันอยู่เหรอ
มึงตายแน่เอาไวเปอร์หนิง
หลังมึงเนี่ย
For you too.
เฮ้ยยิงโดนอยู่ได้ไงวะ
นิโก้
Oh, what a sweetheart. There must be some way I can repay you.
แล้วเมื่อวานมึงแท็กกูใช่ปะกูเลยเข้าไปหรือว่ากูทำอะไรวะทำไมอยู่ดีกูเข้าไปวะ
พี่เหงาเว้ยหาเพื่อน
But
รอ
my way.
อืม โอ้โห ลูกกะหรี่
ลูกกระบี่
เหี้ย
เปิดสวนได้ป่ะพี่
กูไม่น่ารอดว่ะ เปิดส่วนได้แต่ จังหวะมัน ไม่ค่อยดีอ่ะ
There we go.
เกิดใหม่ก่อนแล้วกัน ใกล้ๆเนี่ย
What? We had a
มันชุบเพื่อน
เออ ออกได้ออกได้ออกได้ไม่ต้องรีบ มิกกี้ของเอาไป
คืนนี้เราจะเล่นกันไหมอ่ะ
เล่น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 
ได้มาเดี๋ยวมาสลับดิ
Is the greatest gift of all.
มิกกี้อยู่ด้วยไหมอ่ะอยากเล่นกับมิกกี้อ่ะ
อยู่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 
นำชัก
นะขอบคุณ
พี่ก็ออนพี่มิกกี้ดิ
อะไรสัก
ไอ้เหี้ยม่วง
โออิชิคุนาเละเล่นด้วยกันเกมกันนะ โออิชิคุนาเละ โมอิโมอิ อิว
โอเคคืนนี้กูไม่เล่นละ
There must be some way I can repay you.
เนียนเนียนเล่นเกมด้วยกันนะเนียนเนียน
เฮียคลิปไอ้เฮียเหมือนหลังหลังสวนหลังบ้านปะ ตรงหญ้าอะไรนะ ที่แม่งเป็นตัวที่แม่งเป็น
Oh,
ผู้ชายอะ
always use protection.
วัยกลางคนอะขวาปะ
นมใช่ขวาขวาขวาสองตัว
ขวาขวา
หลังเข้า
There must be some way
อาราอารา
I can repay you.
หืม หลังเข้าสอง
ข้างหน้ามี
ออกมาดิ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  เดี๋ยวรับเอง
โดน
เดี๋ยวเราเจอกันเย็น ทุกคน
หลังหนึ่ง
For you too.
ออกแม่สุด
เชี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
ถู
Good job.
เออกูแต่
Strong once more.
ได้ไหมกล้อง
ช่วยแล้วลูกโก้
ได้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  สวยพี่ สวยครับ
ตาย
กูอะ
กูอยู่ขวา
กูอยู่ขวา
ตายมี
ซ้ายเทสซ่า อ้าวมันอยู่ซ้ายหมดแล้วพี่
แป๊บนึงข้อมูลก่อน
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัว ตัวปึงอ่ะนะ
You're in I hope it's good for you too.
ที่ฉันนั้นเพราะเธอหมดใจ
มาดิสัตว์
เธอที่
ขอขอเก็บเกาะก่อน
สวยงามครับทุกคน
รับม่วง คริสตัลม่วง
โรเบตม่วง ไอ้เหี้ยเจดเยอะจัดเลยสตาร์ฟสกิล
ผมมี long sword ว่ะ กับ great sword
มีลองซอสเคาน์เตอร์เนี่ย
พี่ก็เล่น long sword อยู่ไม่ใช่เหรอ
That did the trick.
เปล่า
เงิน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 
กูได้ลองซอสอยู่ใช่กูว่าจะเปลี่ยนเป็นสตาร์ฟเนี่ยกูได้สตาร์ฟสกิลมาเจ็ดมาแล้ว
อ่า
มัสเก็ตเอามาดิ
น่าจะต้องให้พี่มิกเปิดกล่องอะไรพวกนี้ดูพี่ เพราะพี่มิก เอา talent luck มามั้งใช่ไหม
Ah, so many shiny new toys.
เออเอาออกไปแล้ว
เอาเหรอ
เอ้ยเอาเอาเอามึงใช้ลองซอสเหรอ
เออ
เออโอเคไม่เป็นไร
เอาไปปะล่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผมมี great sword ทองไง
ของกู
ถ้าผม
ไม่ไม่ไม่ของกูของกูสีสีกระจอกไม่เอาไม่เอา
ไม่พี่สีอะไร สีม่วงปะล่ะ เอา
ไม่ไม่สีน้ำเงิน
เอา long sword ม่วงมามามา เดี๋ยวผมใช้
ไม่เอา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 
ผมใช้ great sword เป็น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแอะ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 
มาแลกเลย งั้นกู drop ทิ้งละเฮีย เรื่องของมึงกู drop ทิ้งละ
เออเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วโอ้ทำไมโอ
That did the trick.
้ เราใจเย็นๆดี ไอ้เหี้ย ไอ้เอามิกกี้มาแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยสะดุ้งเลย
เออ ได้เลย
I hope it's good for you too. More.
เอามันเอามันเอามัน
ตายแล้วเอามัน เอามัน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 กูดูหลังให้กูวิ่งตามไม่ทันหรอก
ต้องตามต้องตามต้องตาม
มันไปกลางวงเลยอะพี่ ไม่น่าไหว
ลงมาเถอะเกาะไปเมื่อกี้
เมื่อกี้ได้ไป ตัวเดียวเองเหรอ เอาเอา คิด
เชี่ยกอหมด
Refreshing.
เชี่ยเอ้ยไม่น่ารีบใช้อันติเลยเมื่อกี้ เห็นมันมาสองตัว
ทำไมโดนพิษวะ
มีกรอบปะใครมีกรอบปะ
กูพวกกูรู้เหรอ
Yep.
ฮะ
ใครมีมีกรอบ
ยาเกาะเหรอ
เออยากรอบ ไม่เป็นไรกูเอาเอาเอาอันเศษก็ได้ ใช้ไปก่อน
There we go.
สู้กันอยู่ข้างใน เดี๋ยวพี่บอสรอ airdrop ปะ
ได้
มีตัวเปิดอันติไป นี่นี่ข้างหลังพี่บอส ตรงผม
ใครใครเอาเลยเอาเลยเกาะเกาะทอง
เก็บเลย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 
อ่าได้
น้องเกล มีอาวุธอะไรปะนันชักนู่นนี่ มีคาตานะว่ะ ยาเอามา อยู่ข้างบนคนหนึ่ง
เฮ้ย ออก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 
ว่าเราต้องขึ้นที่สูงหน่อยวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
That too much for you? Some
เนี่ยหลุดออกจากวอล
You ready for the show?
อ่าเด้ง
ลิโก้ลิโก้
เหลืออีก
มีเกาะทองเปล่าวะ
That did the trick.
ขี่ม้าส่งเมืองอยู่
กลัวขี่ม้าไล่กูออกกูกลับมาได้ทำไมไอ้กระจอก
My duty calls. It is time.
อืม
เราไม่รีบบวกเราไม่รีบบวก เฮีย
You too.
มันโดน enchant เอาเลยพี่
อืมช้าไปหน่อยก็ดี
Patience, darling.
เชี่ย เฮียเฮีย หืม เลือดน้อยพอดี
Patience, darling.
สองสองแล้วสู้เลย พวกมึงได้เปรียบมันไม่มีเกาะ
Be healed.
ลงมาแล้วอีกตัวหนึ่งข้างหลัง กล้องกล้องกล้องอยู่ตรงนี้
Cleans up nice.
พี่จะเกือบสวยแล้วเมื่อ กี้
Little old me on top of the world.
ฮ่าฮ่า
นิดเดียวเอง
สวยกล้อง
สวยสวยดีครับ
เวลิโก้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่น่าหิวออกไปขอบวงเลยกูเมื่อกี้
โอ้ผม ผมก็โดน พอผมออกนอกวงผมเลย ดีดหางไปแม่งก็เลยปลิวไปไกลเลย
นี่เมื่อกี้กูน่าจะกลายร่างเลยว่ะก่อนที่แบบ
กินสไปซ์ต้องใส่ถุง
หืม
หึ
แป๊บนึง
กินสไปซ์
ไปเอามาจากไหนวะ
เอามาจาก ซีรีส์ดัง
ซีรีส์เฮีย
ซีรีส์ดังซีรีส์หนึ่ง ที่
Oh,
ซีรีส์ไทย
ดัง
ด้วย
would you look at that?
ที่ดังเมื่อสมัยตอนเราอยู่
มัธยม
มัธยมใช่
เป็นซีรีส์เกี่ยวกับมัธยมด้วยไอ้เหี้ย
ใช่
กิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้อะนะ
ฮะ
ใช่ มันมาตอน
เอาข้าว
วันอาทิตย์เปล่าวะกิ๊กไว้ก่อนอะ
อ๋อ
หรือว่าไม่ใช่วะ
เฮ้ยวัยรุ่นอยู่ไหนกัน
อีกแล้วเหรอยิ้มมืออีกแล้วอะไรก็ได้มา
แล้วรุ่นอยู่ไหน
I am being
กูโดนแล้วเนี่ย
Get over here and help!
ผมช่วยพี่มิกก่อนดีกว่า
Find a bed.
ไป ยิ้มกำลังไป
Sloppiness.
ตายยัง เฮ้ยเลือดยังเต็มอยู่เลยนี่ไม่ต้องรีบหรอก
โดนสามลุม
ไปกี่ไปหามึงกี่ทีก็ตายอ่ะเกิดใหม่เลย
เออ
หรือว่ากูมา
โดนลุม
So many
รอตรงนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเล่นเลย
shiny new toys.
มันชักมันชักม่วงเลย
เอ้าเกิดใหม่สิ
เล่นเลย
เกิดใหม่เดี๋ยวรอ <laughs> เดี๋ยว
เออบวกพร้อมกันสามคนเอาที่กับดัก
<chuckles> เฮ้ย เอาแล้ว <chuckles>
เออ
โอ้กับดักกับดักใครเนี่ยไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลย
มันวางไว้
มันเห็นนะ
เวลาวางกับดักน่ะเหรอ
มันเห็นว่ามึงโดนกับดัก
So many shiny new
มันจะขึ้นในแมปเลย
โอ
toys.
จะขึ้นเตือนเลย
้
หืม Pride for ต้องขโมยเจดไว้ก่อน มันจะได้เอาไปไม่ได้ ต้องฆ่าเราเท่านั้น
<chuckles> เจ็ดแล้วว่าไพฟอร์
ยิมมึงคนเดียวยิมมึงอยู่คนเดียวนะ
อืมอืม
เจด dagger
เชี่ยต้องใช้ dagger แล้วเปล่าวะ
โดนยัง ใครโดน
กล้อง
ผม
มึงอยู่ไหนวะ เอ้า
น้องไม่โดนเลยเหรอวะ
เออกูก็งงใครโดนวะ
I hope that you
โอ้โห มาละกะ
ใช้คลิกขวาเลยก็
You show. Oh, is that too much for you? I hope it works for you too.
ยิ้มว่าวหน่อยหยิบของ
There we go.
เออเออเออ
<laughs> กองวิ่งหนีฮะ
กล้อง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 
Cleans up nice.
กูตายอีกแล้ว
เฮ้ย เสือกจังวะเชี่ย
ติดประตูอ่ะยิมเมื่อกี้
ฮะ
ติดประตูอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หุ่น เอ้าทำไมมึงไม่ออกมาตอนกูอ่ะ
ใช่ อ๋อติดติด
ใจเย็นใจเย็นอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอย่าแยกกัน
โอ้ยติดมัน
ใจ อยู่ด้วย
<laughs> Now I'm ready for anything.
กันนะ
อ้าวเหี้ย โอ้
ตายหนึ่ง ตัวเดียว
Is that too much for you?
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ยิงยิงอยู่มันสลับไวกว่า
จะเลือกหนึ่ง
นั่นแหละมันสลับไวกว่าไอ้นี่ไง
โอ้ยโดนยิง พวกนี้ต้องบอกกูอีกแล้วเหรอ
เนี่ยกูยังไม่ได้พูดที่อะไรเลยกูวิ่งกลับมาก่อนเลย
ตายซะไอ้กะหรี่
<laughs>
หวัง ใช่คนหรอก
โอ้โหโคตรเท่
My
skill เมื่อกี้
future.
อ๋อเฮียฟันทันหลังฟัน ผมต้องโดนนะถ้าโดนมันจะออกท่าต้องให้โดนอยู่โคตรโกง
Ooh,
จริง
that's better.
โดนจนตายอ่ะเคยใช้อยู่หรือไม่รู้เฮีย
Refreshing. The enemy is up ahead.
อืม
RRiccozzz จะเข้าแล้ว
ขวาเข้าทางขวาเข้าทางขวาเข้า
ใช่ไหม
ผม stealth อยู่พี่ยังไม่ได้เข้า
มันมาแล้ว
เยโด
Oh, always use protection.
ผมได้กลิ่นอาหารที่บ้านทำอาหารแน่เลย
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันยังเหลืออีก
เออ
ได้หนึ่งเหลือแค่ตัวเดียว
ขาดอีก ขาดตีหนึ่งพี่
อีกสองตัว
There we go.
สองตัวอยู่
ข้างบน
เติมของเติมอะไรก่อน
ขอเติมก่อนขอเติมก่อนขอเติมก่อนไปเลยไปกันเลย
เอ้ยเท่โคตร
<laughs>
ไม่ให้หนี
มันจะไปตายข้างนอกเลยอยู่นู่น
I love this spot.
สวยครับ
เรียบร้อย
ไม่ให้หนีไปไหนหรอกโหเราได้ที่หนึ่งสักทีนะ
<laughs>
อยู่แค่สามเอง
ผมแทบ
อืมมันคือทีมเวิร์ก
นะ สวยมากครับทุกคนเก่งมากไว้เจอกันวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันนะ